สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาดูต้นทุเรียน ที่อยากจะทำดอก แต่ไม่ทำนะครับ ทำไมผมถึงได้โจหัวว่าอย่างนี้นะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็เป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นทุเรียน ที่มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ มีการเจริญเติบโตดีมาก ที่ผมได้ลงคลิป ให้ดูบ่อยๆเหมือนกันนะครับ ก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์ชะนี ที่ผมได้ปลูกมานะครับ ก็ปลูกมา น่าจะสี่ปีกว่าๆนะครับ คลิปก่อนๆที่ผมได้บันทึกคลิป บอกว่าอายุสามปีกว่าๆผมก็เพิ่งมานึกได้นะครับ ก็ปลูกเมื่อยี่สิบห้าสิงหาคม ปีหกสี่นะครับ หกสี่ก็หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด สี่ปีกว่านะครับ การเจริญเติบโตก็ถือว่าดีมากๆตอนนี้ความสูงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่เมตรกว่าๆนะครับ เนี่ยสี่เมตรกว่าๆ เนี่ยอยากจะทำดอกมากๆนะครับ แต่เนื่องจากว่า เป็นทุเรียนสาวแล้วก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์ชะนีด้วยเนาะ ผมเองก็ เพิ่งเพิ่งปลูกนะครับ เพิ่งเพิ่งปลูกแล้วก็เพิ่งได้สัมผัส ชะนี ที่มีความ โตประมาณนี้นะครับ ส่วนหมอนทองก็ ออกดอกง่ายอยู่นะครับออกดอกง่ายอยู่ เพียงแต่ว่าเรายัง บริหารจัดการไม่ได้เนาะ เนื่องจากว่า ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ทุเรียนก็ยัง อายุไม่เยอะเท่าไหร่ ปีนี้ก็ห้าปีกว่า ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์นะครับทุเรียนหมอนทองที่ผมได้ทำดอกเอาไว้เนาะ นี่ครับ ดูใบนะครับดูใบเขาจะ เขาจะมีความ แบบว่าสมบูรณ์นะครับ ใบจะแก่ เนี่ยใบแก่แล้วก็เขียวนะครับ ใบมีสีเขียวดีมาก นะครับ เขียวแล้วก็มันเนาะใบมันด้วยนะครับ มันวาว เนี่ยเป็นใบแก่นะครับ ดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยผมอยากจะทำดอก มากๆนะครับ เดี๋ยวเขาไปดูกิ่งนะครับดูกิ่งนิดนึง กิ่งจะใหญ่ประมาณไหนนะครับ ส่วนในเรื่องของกิ่งนี่ครับดูนะเนี่ย กิ่งเขาโตแล้วนะครับโตแล้วเนี่ย เนี่ยนะครับ กิ่งใหญ่ เนี่ย น่าจะแขวนลูกได้แล้วนะครับ ชะนีก็ลูกไม่โตเนาะ ลูกไม่โต เนี่ยผมก็ตัดแต่งกิ่งให้มีความโล่งความโปร่งนะครับ เนี่ย เนื่องจากว่ากิ่งเขาจะเยอะ ผมก็ตัดบ่อยนะครับ ยิ่งตัดก็ยิ่งออกเนาะทุเรียนชะนีต้นนี้นะครับ ดูโคนต้นนะครับ โคนต้นเราก็ทำอย่างนี้เนาะให้มันโล่งๆนะครับให้มันโล่งๆเข้าไว้นะครับ เพื่อ ป้องกันในเรื่องของ มะลงแมลงนะครับที่จะมาซ่อนเนาะ แมลงนะครับมดอย่างนี้นะครับ เราก็ทำให้มันสะอาด สะอาดโล่งๆเตียนๆนิดนึง เนี่ยนะครับ ดูราก เนี่ยเขียวดีมากเลยนะครับ เชื้อราเนาะ ราดีนะครับ <laughs> ราดี นี่ นี่ครับต้นก็ไม่น้อยนะครับไม่เล็ก เนี่ยเป็นต้นที่ใหญ่เลย กิ่งล่างๆกิ่งแรก เนี่ยกิ่งนี้จะใหญ่ กิ่งนี้ก็ใหญ่ น่าจะนิ้วกว่าเนาะน่าจะนิ้วกว่า นะครับ แต่ผมจะจะเลี้ยงไปแบบ ธรรมชาตินะครับเลี้ยงไปแบบเรื่อยๆยังไม่มีการ สลับปุ๋ยให้เนาะ ไม่มีการสลับปุ๋ยให้เหมือนกับหมอนทองที่ผมได้ทำดอกเอาไว้นะครับ ปุ๋ยที่เคยใส่ก็ใส่ไปนะครับ ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับสลับกับอินทรีย์เคมี แล้วก็ให้อาหารรองเสริมนะครับ แทงยอดดีมากเลย ยอดเขาจะออกนะครับแทงยอดออกอย่างต่อเนื่อง ใบข้างบนนะครับใบข้างบนเนี่ยที่เรามองเห็นมันจะมีเป็นใบอ่อนเนาะใบอ่อนออกมาเยอะ แต่ใบแก่ก็เยอะนะครับถ้าเราไปมองลงมาจากข้างบนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับใบจะเป็นแบบนี้แหละนะครับซึ่งเป็นใบแก่เนาะเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า มีลุ้นนะครับมีลุ้น ปีหน้าเนาะปีหน้าปีหน้าผมจะทำนะครับทำเลย ทำดอก ทุเรียนชะนีก็อยากจะลองดูเหมือนกันนะครับ อยากจะลอง ว่ามันจะเป็นอย่างไรเนาะ สามารถ ติดดอกได้ไหมนะครับ ก็ได้ยินมานะครับว่าชะนีเนี่ยก็ออกดอกยากยากเหมือนกันนะครับ แต่ก็อยากจะทำนะครับ แทงยอดดีมากๆเลย สวยด้วยนะครับ มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ผมมาตัดแต่งกิ่งให้บ่อยเนี่ยกิ่งเล็กกิ่งน้อยเนี่ยพยายามตัดออกนะครับตัดออกเนี่ยถ้ามันสานขึ้นมาเนี่ยตัดออกให้กิ่งเขาโล่งๆเนาะ นะครับ ตัดออกกิ่งโล่งๆเพื่อลดปัญหาในเรื่องของแมลงด้วยนะครับความอับชื้นด้วยประมาณนี้แหละนะครับ การดูแล ก็อาจจะดูแล คือการดูแลนะครับ ผมผมเองนะครับในส่วนตัวเนี่ยผมว่าดูแลง่ายๆนะครับทุเรียนชะนีต้นนี้ดูแลง่ายมากๆนะครับเนื่องจากว่าปัญหาในเรื่องของการเจ็บป่วย คือแทบไม่มีนะครับ น้อยมากๆเปอร์เซ็นต์ต่ำมากๆนะครับ ก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต้นเขาโตขึ้นมาเนี่ยนะครับ อีกเปอร์เซ็นต์เดียว ปัญหาในเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราเนี่ยนะครับ มีน้อยจริงๆนะครับมีน้อยจริงๆอย่างมากก็เป็นราจุดสลาย นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยพ่นยาก็หาย พ่นยารอบเดียวหายเลยนะครับ ไม่เหมือนต้นอื่น ถ้าเป็นหมอนทองเนี่ยอย่างน้อยๆสองรอบนะครับ ประเภทเชื้อราอย่างนี้นะครับถ้าเป็นหมอนทองนะครับ แต่ชะนีต้นนี้รอบเดียวจบเลยนะครับ เนี่ย ต้นเขามีความสมบูรณ์ แล้วก็ จะมี จะมีภูมิเนาะภูมิคุ้มกันนะครับ ต้นเขาจะมีภูมิคุ้มกันเชื้อโรค อย่างดี เนื่องจากว่าเราปลูกแบบนี้นะครับเนี่ยที่ผมทำคลิปเนี่ย ถ้าพรขึ้นได้นะครับพรขึ้นได้แล้วก็ ปัญหาในเรื่องของไอ้ท็อปนะครับท็อปที่จะเข้าใต้ใต้ต้นเนี่ยมันมีน้อยนะครับมันมีน้อย เนี่ยยกขึ้นมานะครับ ยิ่งยิ่งนานวันขึ้นเนี่ยเอารากเขาจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นมากๆนะครับ ถือว่าระบบรากเดินได้ดีนะครับ เดินได้ดีมากๆแล้วก็ดินที่เราทำให้ก็มีส่วน ที่ผมทำดินก็คือดินหินลูกรังเนี่ยครับ เนี่ย หินลูกรังผสมกับดินเศษใบไม้นะครับ แล้วก็ประกอบกับใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลัก ก็อาจจะทำให้ดินมีความสมบูรณ์นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับวันนี้ พามาดูทุเรียนที่อยากจะทำดอกแต่ไม่ทำนะครับ ปีหน้า ทำแน่นอนนะครับปีหน้าผมจะทำแน่นอนต้นนี้ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ